เครียดเรื่องเงินให้สวดคาถานี้ด่วน คาถาลับเรียกเงินเรียกทอง เรียกโชคลาภจากพระพรหมเทพเจ้าแห่งความเมตตา พระผู้สร้างโลกและให้กำเนิดสิ่งต่างๆ ในจักรวาล กดเซฟคลิปนี้ไว้แล้วไปตามๆกันได้เลยค่ะ คาถาแรงขอทรัพย์ขอโชค จากพระพรหมทั้ง 4 ทิศ หลายคนสวดปั๊บรับเงินทันที ก่อนสวดให้เราตั้งจิตตั้งใจที่จะขอพร อยากได้เงินจำนวนเท่าไหร่ให้คิดภาพเอาไว้ให้ชัดเจน แต่ให้ขอในจำนวนที่เป็นไปได้ ไม่เกินกรรมของเรานะคะ ตั้งสมาธิให้ดี ท่องนะโมสามจบ โอม พระพรหมเน ยะนะมะ โอมการพินทุนาถัง อุปปันนาถัง สุอาคโต ปัญจะปทุมมัง พรหมาสหัม ปตินามัง ทิสวา นะโมพุทธายะ วันทานัง โอมพุทธโธ ธัมมะโม สังฆโค ให้มือข้าโต เรียกเงินได้เงิน เรียกทองได้ทอง ยะมะหานะ ยะมะหายัง นะนะนะโม เงินทองพอประมาณ กวักเงินได้เงิน กวักทองได้ทอง ก่อนนอนในทุกๆคืน ให้เราภาวนาแบบนี้ วันละ 3 หรือ 9 จบ และตอนเช้าก่อนออกจากบ้าน ให้ภาวนาแบบนี้ 3 ครั้ง แล้วพนมมืออธิษฐานต่อท่านท้าวมหาพรหม แล้วขอพรในสิ่งที่เราปรารถนา ให้ทำแบบนี้เป็นประจำ พรที่เราขอก็จะสมปรารถนาได้โดยง่ายค่ะ